ครับ สวัสดีเสาร์วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลดและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันครับ ครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางคอกงัวเฮาและช่อง YouTube เฮาก็มาเปิดงัวเลหลังคืนกำไรให้ลูกค้าเด้อครับพี่น้องครับ หลังจากมื้อนั้นที่เปิดไปก็ขายไปแล้วครึ่งหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นงัวเลหลังนะครับพี่น้อง คืนกำไรให้ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนครับ แม่ลูกเมียเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่หัวโล้นลูกหัวโล้นครับ เป็นชาโลเล่เด้อครับ แม่สูง 130 บวกครับ ยาวๆครับ หนังหนาๆครับพี่น้อง กินเก่งครับ เป็นเสือกเป็นปอครับ นี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นก็ลำตัวยาวเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็สิย่างไทยทำไกลจักหน่อยครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวปล่อยออกสวนแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวลูกเพิ่น นี่ครับ วิธีการเลี้ยงงัวของข้อยก็ปล่อยไปเลยครับพี่น้องครับ แล้วแต่สิอยากกินหยังครับ บุฟเฟ่ต์ไปเลยครับพี่น้องครับ ตัวลูกเพิ่นกับหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่น 2 เดือนครับ แต่ว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีนะครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ตัวเรียนอยู่นั่นเด้อครับพี่น้องครับ ตัวลูกสาวเพิ่น เปิดลดราคาคืนกำไรลูกค้า 30,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับ 30,000 บาทเพียงๆ แม่หัวโล้นลูกหัวโล้นครับ ลูกสาว 2 เดือนนี่ครับ 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง บ่เกินนี่แหละครับ นะครับ ตัวลูกสาวเพิ่นครับ 30,000 บาทเพียงๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 เด้อครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกงัวเฮาก็อยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี บ่มีมัดจำ ส่งฟรี 150 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นี่ครับ งามๆครับลูกสาวเพิ่นครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับพี่น้อง เป็นแม่แยกลูก เพิ่งได้ลูกมาหนึ่งตัวเด้อครับพี่น้องครับ อาจสิติดท้องมา มีลุ้นท้องเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ โครงสร้างดี เนื้อหนังดีครับพี่น้องครับ งัวยังสดๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับ สูง 130 บวกเด้อครับพี่น้อง สูง 130 บวก น้ำลางมีเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เอาไปในราคา 13,500 ครับพี่น้องครับ 13,500 เนี่ยครับ เบียดเบียดเนี่ยเลยครับพี่น้องครับ เบียดเบียดเนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ข้อดีของการซื้องัวช่วงนี้ก็ได้ถืกเด้อครับพี่น้อง ได้ถืก อีกจักหน่อยราคาก็ขึ้นก็มีแต่กำไรแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาซื้อตอนเฮาซื้อเขาซื้อบ่แพงครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีทุนมีฮ้อนน่าซื้อเก็บเป็นเงินฝากเงินออมเด้อครับพี่น้องครับ 13,500 เด้อครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับพี่น้องครับ 0652076884 เด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หมู่นี้ก็เป็นงัวลูกคอกด้วยครับพี่น้องครับ ปล่อยเลี้ยงเลยครับพี่น้อง ล้อมไว้ก็ปล่อยไปเลยครับ เลี้ยงง่ายกินเก่งครับ งัวหมู่นี้ครับพี่น้องครับ บ่กินจุกจิกครับพี่น้องครับ ครับ ท่านใดที่อยากได้ก็อย่าลืมด้วยครับ ฝากเบอร์อีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ 0652076884 เด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ